โอ้มีแต่คันโหดๆเว้ย เสียอย่างเดียวถ่ายถ่ายมุมย้อนแสง โอ้ <laughs> มีแต่การแรงๆเว้ย โอ้ รถโกแขกคือแรงแท้ สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาหลังจากสงกรานต์เสร็จปุ๊บก็มาลุยงานกันต่อนะครับผม ปรับพื้นที่นาตัวเองนะครับ <laughs> รถไอ้โกแขกก็โคตรแรงเลยอ่ะ เนี่ยฮะ ได้การสนับสนุนจากพี่เล็กโมดิฟายทั้งสองคันเลยนะครับเรื่องเทอร์โบนะ สุดจริงเรื่องเทอร์โบต้องเล็กโมดิฟายนะครับผม นะครับเสียรันแกก็ลื้อฝั่งนู้นอยู่เดี๋ยวมาดูโกแขกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูเสียรันต่อ มาดูความแรงของโกแขกหน่อยนะฮะ หลังจากแหงมาหลายวันสงกรานต์เอา โอ้โห ล้อล้อหน้าลอยเลยอ่ะ เอี๊ยบไป โอ้ พุ่งขึ้นเลยอ่ะ โอ้รถโกแขกนี่มันแรงจริงเลย เนี่ยห้าพันเทอร์โบ คันนี้เป็นที่หนึ่งนะ เออ เออ ดูมันโชว์ดูมันโชว์ เฮ้ยยางก็จะหมดแล้ว กระคันนาคันนี้มันแข็งนะ โอ้มันโชว์ความแรงของรถมันไม่มีหมดเลยอะ เอาเอา เอาเออ ดูกันเสียแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว มาพี่ มึงมึงไปหุ่นมึงอ่ะ มึงไปหุ่นมึงไป ไป เอาคันนั้นมาพี่ มันดันไม่ไปดูดิ อันนี้ ไม่ต้องดราม่าโกแขกนะครับแกก็อยากลองรถแกเหมือนกันปกติก็เอาผานไถเอานะครับคันนา เพราะว่าคันนี้มันไม่สูงเท่าไหร่นะ ก็พอไถได้อยู่ เสียรันอยู่โน่นกินหมูเลยเสียรัน โกแขกเจอของแล้ว โอ้ เจอของแล้วโกแขกมึง <laughs> ดันไม่ลง เจอดินแข็งก็แขกดันไม่ไปเลยอ่ะ
ผมยิงตัวตายแล้วดันไปทางหมด โอ้รถมาแรงเลยไหมรถมาแรงแรงหัวเลย
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเสียรันหน่อย <laughs> เดี๋ยวไปบอกเสียรันก่อน ดูดูของจริงเขาเปลี่ยนล้อมาใหม่ เฮ้ย โอ้ยดูย้ายมาเลย ย้ายเป็นคันมาเลย ไปดันให้เสียกให้ให้โกแขกหน่อยมันดันไม่ได้มันแข็ง <laughs> ไปแล้วครับ ไปหรือเปล่า <laughs> ไปแล้ว <laughs> เออกอกเนี้ยโอ้ยโกแขกโอ้ยไปเลยเรื่องเลย รถมันแรงเฉยๆมันดันให้ไปมันเพลาเดียวมัน คันนาตรงนี้มันแข็งอ่ะมันดันไม่ไป อ่ะเดี๋ยวมาดูเสียรันจะดันจะดันไปไหม <laughs> เนี่ยมันดันได้แค่นี้อ่ะ
คนดันน้ำมัน
ไอ้โกแขกจอดดูเลยโอ้ยกระจอก เนี่ยดันได้แค่นี้โกแขกมันดันไม่ไม่ไปมันแข็งมาก
ดันไม่ตีนะพี่น้องเฮ้ย
ดินแข็งมากโกแขกดันไม่ไปเลย
ดันหัวนะดันหัวเลย
เอ้ยต้องเจอของจริง อ่า ต้องเจอของแท้
สำหรับผมนะครับเนาะสำหร เดี๋ยวลั่นบอลแม่นของแท้
เออนี่ของจริงมาแล้ว เป็นไงฮะ พวกแขกดันไม่ไปเจอหกสี่ศูนย์เข้าไปเรียบร้อยเลย เนี่ยยางหลังเป็นสามสิบสี่แล้ว up size เรียบร้อยแล้ว เออ เออ <laughs> อ้าว
ไปไอได้ดิ อ่ะ ไปไอได้ปะ
เอา เนี่ยฮะ ต้องเจอเสียรันหน่อย ดันได้สบายเลย ฮึบ เป็นไงฮะความแรง ดินแข็งๆอัดเต็มใบมีด ยังชิวอยู่เลยอ่ะ โอ้โหดจริงๆ นี่ก็เทอร์โบพี่เล็กโมดิฟายเหมือนกันฮะ อ่าสังเกตสังเกตสติกเกอร์ก็รู้ แต่คันนู้นมันแกะออกฮะคันนู้นแกะออก ไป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 ด้านมึงอ่ะโอ้ไม่ได้เรื่องเลย โอ้เป็นไงฮะสบายเลยอย่าลั่นอ่ะ โอ้ย สุดจัดสุดจัด เอาเอาแล้ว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 มันเอาแล้ว เอา โอ้ โอ้โห เอา โอ้อันนี้ย้ายคันมาเลย <laughs> ย้ายมาเป็นก้อนเลยฮะโอ้โห อ่าคลิปนี้ ใครจะดราม่าก็ดราม่าไปเลยนะครับ ว่าทำไม ทำไมไม่เอาหางไถ เรื่องของเรื่องเขาจะโชว์ความแรงรถเขาครับ ฮะก็เข้าใจตรงกันเนาะ <laughs> ปกติก็เอาหางไถนะฮะคันนานี่ โอ้เสียงรถโกแขกอะ เนี่ยโอ้สุดยอดสุดยอด พอแล้วพอแล้วพอแล้วให้มันให้ผู้เดียว <laughs> เออ เออเออโอ้โหโอ้โห เอา มาดูสองพี่น้องเขาจะทำอะไรกัน โอ้ โอ้โห โขแขก มันก็โหดเกิน อ่าคลิปนี้ดู รวมไปทั้งสองคันเลยนะผม โอ้มีแต่คันโหดๆเว้ย เสียอย่างเดียวถ่ายถ่ายมุมย้อนแสง โอ้ <laughs> มีแต่การแรงๆเว้ย อ่าน่าจะจบแล้วแหละ เสร็จแล้วฮะ คราวนี้เหลือเหลือปรับพื้นที่นะครับคราวนี้พอรื้อคันนาเสร็จก็ปรับพื้นที่ต่อนะครับ เอาเสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายกันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ